พ่อใหญ่สังทอง ไม่ครับทำไม อ๋อไม่ชอบเลยที่นี่มันไม่มีสนามหญ้าให้เดินเล่นหน้าบ้านใช่ไหม อือสังทองไม่ชอบอยากได้บรรยากาศแบบนั้น อือต้องเข้าใจเนาะทรงเสี่ย ดูแต่นี่มีเหนียงด้วยนี่ โอ้ย เหนียงแบบนี้มันทรงเสี่ยชัดๆเนี่ย แล้วดูพุงแบบนี้โอ้ยพุงกลมๆนี่ อืมไหนคุยกับ เอฟ ซี ก่อนแล้วรีบไปไหนล่ะ โอ้ยพอหล่อแล้ว เล่นตัวจัง ไหนดูหน้าหล่อๆหน่อยจิ ดูแต่นี่มีเหนียงด้วยนี่ มีพุงด้วย โอ้พุงกลมๆนี่ <laughs> เข้ากับใครไม่ได้เลยเนี่ยเธอนั้น ปล่อยออกมาเธอก็เข้ากับใครไม่ได้ เพราะฉะนั้น เธอต้องอยู่ในที่ของเธอ ดำ ดำเออ เด็กดำกำมะหยี่ ทำอะไร ดำทำอะไรนั้น ฮะดำทำอะไรวะ ดำทำอะไรนั้น โอ้เห็นแต่หน่วยตา <laughs> จิตอะจิตจิต เป็นหวัดอะลูกเป็นหวัด ไปแล้วพี่สังทองไปแล้ว ไม่เอาใครนี่ โอ้โห